การสร้างฐานข้อมูลเพื่อติดตั้ง OBEX Library Automation นะครับ เปิดหน้า Internet Explorer ขึ้นมา ในช่อง Address พิมพ์ localhost นะครับ จะปรากฏหน้าต่าง localhost ขึ้นมานะครับ AppServ ขึ้นมาก็คลิกที่ PHP-MyAdmin Database Manager นะครับ คลิกเข้าไป ก็ username ตัวนี้ก็จะเป็น root นะครับ password ก็เป็น 123456 เป็น password ตามที่เราติดตั้ง localhost นะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วก็คลิกปุ่มโอเค จะเข้ามาสู่หน้า PHP-MyAdmin นะครับ คลิกมาที่ช่องสร้างฐานข้อมูลใหม่นะครับ เราจะสร้างฐานข้อมูลชื่อว่า library นะครับ ก็พิมพ์คำว่า library ลงไปนะครับ แล้วก็เลื่อนมาคลิกที่ปุ่มสร้างนะครับ PHP-MyAdmin ก็จะสร้างฐานข้อมูล library ให้เรา ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะติดตั้งโปรแกรม OBEX Library Automation แล้วนะครับ